สวัสดีครับ FC แฟนคลับ แฟนหมอลำทุกท่านนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับโลกโซเชียลกันแล้วเนี่ย ไปทางไหน เปิดเพจไหน ก็ได้แต่เห็น ได้แต่เจอ คนกดหัวเราะ กดสาปหมอลำกับลิเกนะครับ FC ทุกท่าน กระหึ่มโซเชียลกันเลยทีเดียวนะครับ แม้กระทั่งแอปดำ แอปฟ้า แอปแดง โอ้โห โด่งดังจริงๆ เลยนะครับ สองคนนี้มีแต่คนรอซ้ำเติมผู้หญิงนะครับ FC ทุกท่าน รอวันจุดจบของเธอจะมาถึงนะครับ ทำไมชาวเน็ตถึงให้พรเธอแบบนี้ก็ไม่รู้นะครับ FC ทุกท่าน ทั้งๆ ที่มันก็เป็นงานส่วนตัวของเธอนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกับหมอลำและลิเกล่ะครับ หลังจากที่หมอลำและลิเกก็ได้ออกมาขอโทษ FC ของตนเองนะครับ ที่บอกว่าความจริง VTR ที่ได้เห็นกันในวันงานนั้นนะครับ มันคือ VTR ที่ได้ถ่ายทำกันในวันที่ 9 แล้วนะครับ แต่ไม่ได้นำออกมาเผยแพร่นะครับ เพราะว่ามันตรงกับวันที่อาจารย์ท่านหนึ่งของหมอลำเสียนะครับ จึงจำเป็นต้องเลื่อนเอามาเผยแพร่ในวันที่ 12 นะครับ FC ทุกท่าน และเธอก็ได้ขอโทษ FC ของตนเองนะครับ ที่ได้ถ่ายทอดแห้งให้ได้รับชมกันในวันงานนะครับ FC ทุกท่าน แต่ว่าสิ่งนี้นะครับ ชาวเน็ตเขาเห็นต่าง เขามองว่าเธอจงใจนะครับ จะจงใจหรือไม่จงใจ อันนี้เราก็ไม่ทราบสาเหตุเหตุผลหลักของเธอจริงๆ นะครับ FC ทุกท่าน แต่สิ่งที่ได้เห็นในโลกโซเชียลเลยนะครับ โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยนะครับ FC บางคนนี่ก็บอกว่าหมอลำตั้งใจจัดวันขอแต่งงานของผัวใหม่ให้ตรงกับวันเกิดของอดีตสามีนะครับ ชาวเน็ตบางคนเขาก็เป็นห่วงว่าลูกๆ โตขึ้นมาเนี่ย เด็กๆ เขาจะคิดกันอย่างไรนะครับ เพราะว่าถึงตอนนั้นเด็กๆ เขาโตแล้ว เขามีความคิดเป็นของตนเองนะครับ FC ทุกท่าน ใครก็จะมาจำกัดความคิดของเด็กๆ ไม่ได้อีกแล้วนะครับ เพราะว่าเขาโตแล้วนะครับ และว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อเด็กๆ รู้เรื่องทุกอย่าง ว่าแม่ของเขาทำอะไร ยัดเยียดอะไรให้เขาในวัยเด็กนะครับ โอ้โห อยากจะคิดเลยนะครับ ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ตอนเด็กโตนะครับ FC ทุกท่าน ทั้งๆ ที่พ่อของเด็กก็ยังอยู่ ยังมีชีวิตอยู่ แต่มายัดเยียดผัวใหม่เป็นพ่อของเด็ก บังคับเด็กเรียกปะปิ๊นะครับ ตอนนี้เด็กยังเล็กนะครับ เขายังไม่รู้อะไร แต่ว่าโตขึ้นมานี่แหละครับ ชาวเน็ตเขาสงสัยกัน แบบนี้ชาวเน็ตบางคนเขาบอกว่าหนาวรอเลย <laughs> โดยล่าสุดนะครับเพจดังเพจอีเซียม LV3 ก็ได้โพสต์ข้อความว่า เป็นการขอแต่งงานที่มีแต่คนกดหัวเราะ คนสาปคนรอซ้ำเติม หมอลำทำทุกอย่าง เหมือนตอนที่ผัวเก่าขอแต่งงาน หมอลำทำให้ลิเกเป็นแค่เงาของผัวเก่านาง อย่ารีบเลิกกันนะ คนรอซ้ำค่อนประเทศนะครับ FC ทุกท่าน โอ้โหนะครับ FC ทุกท่าน ที่แท้ก็ได้เป็นแค่เงาของอดีตสามีเท่านั้นเองหรือนะครับ ชาวเน็ตเขามองกันแบบนี้จริง ๆ หรือนะหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตนะครับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันในเพจอีเซียม LV3 กันมากมายเลยนะครับ เราเข้าไปอ่านกันนะครับ คอมเมนต์แรกจากผู้เขียนอีเซียม LV3 นะครับ เขียนว่าทุกอย่างประวัติศาสตร์ซ้ำรอย นึกว่าจะเป็นพระเอกขี่ม้าขาว ที่แท้ก็เป็นแค่เงาของผัวเก่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเชื่อไหมการกระทำของนางในวันนี้ Facebook จะเตือนความทรงจำนางไปจนวันตาย ถึงวันข้างหน้า จะได้อยู่ด้วยกันกับสามีปัจจุบันหรือไม่ก็ตาม แจ้งเตือนทุกปีและคลิปวิดีโอทุกคลิป โพสต์ทุกโพสต์จะติดอยู่ในโลกโซเชียล จนลูกโตขึ้นได้เห็นการกระทำของแม่ คุณสามารถลบออกจากเครื่องคุณได้ แต่ในโลกของโซเชียล มันอยู่ยงคงกระพันเสี่ยมเอ้ย ฉันสงสารเด็กน้อยสองคน เวลาเขาโตมา ไหนจะเรื่องเพื่อนที่โรงเรียนจะล้อเลียนและสภาพจิตใจอะไรหลายๆ อย่างทำไมคนเป็นแม่ไม่คิดนะ ต้องการแค่ความสะใจและเอาชนะอย่างเดียว ในละครเรื่องนี้ให้ชื่อว่าแม่รังแกฉันจริงๆ วงเล็บแม่ตั้งใจมีสามีใหม่ในวันคล้ายวันเกิดของพ่อ คนที่เจ็บที่สุดคือลูกในวันที่เขาโตและเข้าใจทุกเรื่องราวนะครับ โอ้โห คอมเมนต์นี้คมจริงๆเลยนะครับ สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับ สงสารเด็กตอนเด็กโตขึ้นมานะครับ ตอนนั้นเขารู้หมดแล้ว เขามีความคิดเป็นของตนเองนะครับ ว่าการกระทำของแม่ของเขา ในวันนี้ที่จงใจจะให้ผัวใหม่มาขอแต่งงานในวันที่เป็นวันคล้ายวันเกิดของพ่อของเขานะครับ แล้ววันนั้นเด็กเขาจะคิดยังไงนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้านางยอมลดลาเปลี่ยน mindset ใหม่คงจะดีกว่านี้ แถมฐาน FC ยังคงเดิม แต่ตอนนี้การกระทำนางกู่ไม่กลับแล้ว รอวันตกต่ำลงอย่างเดียว ขนาดเมื่อก่อนเราชอบนางมากนะ แต่ตอนนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า เห็นด้วยค่ะ สงสารเด็กๆ วันข้างหน้าเขาจะใช้ชีวิตแบบไหนปวดใจค่ะนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรดาชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอย่าฟ้าวเลิกเด้อเสียดายเสื้อคู่นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามักมิ้นนี่แฮง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสะดุดเลยเม้นนี้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอัดยายซื้อแหวนยายนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเพลงนี้ลอยมา ฉันเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่านะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าวันมงคลยังไงให้มีแต่คนสาป วาสนาอีเบี้ยวนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าละครรีเมค นี่ก็เป็นบรรดาชาวเน็ตนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจะเป็นวันที่ลูกๆจำไปตลอดชีวิต 12 มิยอ ตรงกับวันเกิดพ่อ แล้วก็วันที่แม่จะเอาพ่อใหม่ให้เขา นี่หรือคนที่บอกว่าลูกคือที่หนึ่ง แต่คุณได้สร้างความจำที่ไม่น่าจำให้จำ เขาจะรู้สึกยังไง วันนี้คุณได้ซีนที่แย่มากๆนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า เหมือนกับจะให้ลูกเห็นว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของแม่มากกว่าวันเกิดพ่อ สงสารเด็กสองคนที่ต้องมาเจออะไรที่แย่ๆ จากการกระทำของคนเป็นแม่และพ่อใหม่นะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าต่อไปนี้จะเป็นตราบาปในใจของผู้หญิงคนนี้ไปตลอดชีวิต ตัวเองก็แก่ลงทุกวัน ต่อไปจะน้ำตาเช็ดหัวเข่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขาคิดผิดมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรดาชาวเน็ตต่างๆ ที่คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจอีเซียม LV3 นะครับ FC ทุกท่าน